มันมีเรื่องหนึ่งเหมือนจะ น้องแพรรี่พูดมาประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะ ที่บอกว่ามีรายการไหนนะ รายการหนึ่งเป็นรายการดัง เป็นรายการดังเลยล่ะ เชิญอาจารย์เบียร์ไปพูด ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ หลังจากนั้นแล้ว ปล่อยให้อาจารย์กลับตัวเปล่า โดยไม่มีค่าน้ำมันให้ ไม่มีค่าเสียเวลาให้ อาจารย์แกก็ไม่ได้เรียกร้องหรอก แต่โดยมารยาทแล้ว อาจารย์แกไปเนี่ยแกมีค่าใช้จ่าย เจ้าของรายการก็น่าจะนึกถึงจุดนี้ ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าอาจารย์ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้มีค่าตัว มันก็ใช่ เขาไม่ได้เรียกร้อง เขาไม่ได้มีค่าตัว แต่เจ้าของรายการก็น่าจะรู้ไหม ว่าอาจารย์ไปแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยเขามีแอดมินเขามีทีมงานเขามีค่าใช้จ่าย มันควรจะมีน้ำใจให้เขาไหมล่ะ มันก็มีลักษณะนี้ที่น้องแพรรี่พูดว่ามีรายการหนึ่งที่ เชิญอาจารย์มาพูดมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ แล้วให้อาจารย์กลับไปตัวเปล่า กลับไปตัวเปล่า มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วกลับไปตัวเปล่า มันได้เหรอทุกคน มันได้เหรอ แม้นเขาไม่ได้ต้องการเงิน แต่คุณควรจะมีน้ำใจไหมล่ะ ไม่รู้รายการไหนแหละ แต่ไม่เขาบอกว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ช่อง หลากสีนะ แล้วมันเป็นช่องไหนอะ เราก็ไม่รู้นะแต่น้องแพรรี่ก็ไม่ได้ใบ้อะไรต่อไม่ได้ spoil ต่อ ก็ไม่รู้เป็นช่องไหนใครรู้บ้างล่ะ ใครรู้บ้างเรื่องเนี้ย เอามาเล่าให้ฟังหน่อย ผมในฐานะชาวบ้านที่ยังทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ฟังอาจารย์เบียร์แล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นทุกคนทุกวันเนี้ย แล้วก่อนหน้าเนี้ย ก่อนพี่บัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคนมาบรรยายธรรมเหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ย มีหลากหลายลีลาเลยแหละ ลีลาเนิบเนิบ ลีลาแอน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 ลีลาโอ้ยกว่าจะเข้าเนื้อหาเนี่ย คนนั่งฟังเนี่ยหลับไปแล้วหลายตลบก็มี มันน่าสนใจไหมล่ะ มันก็ไม่น่าสนใจ ถูกไหม คุณแคทแคทบอกว่า ช่องไหน ก็นั่นแหละ ไปฟังน้องแพรรี่มาเนี่ย น้องแพรรี่ ก็มีก็อย่างว่าเลยเนาะ ก็ไม่ได้ spoil อะไรลึกขนาดนั้น แต่เล่ามาประมาณเนี้ยเล่ามาประมาณนี้ว่า อาจารย์แกไปรายการ นึง แล้วเป็นรายการที่ได้รับความนิยมด้วย แต่เหมือนประมาณว่าไม่ใช่ช่องหลายสี เอาเว้ย spoil มาขนาดเนี้ยรายการอะไรเนาะอยากรู้จัง ช่อง คนแคทบอกช่องไหนทำน่าเกลียดมาก ไม่รู้เลยเรามาเดาด้วยกันสิอันนี้จากน้องแพรรี่นะ น้องแพรรี่คุยกับทนายพัฒน์มั้ง แต่เขาไม่พูดหรอก เขาไม่พูด เราก็รู้ เนาะ เขาไม่พูด แต่ spoil มาแล้วให้พวกเราเดากันไป spoil มาว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ มันเกิดเหตุการณ์ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย ไปพูดไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ แล้ว ได้รับแค่คำขอบคุณ <laughs> ได้รับแค่คำขอบคุณ แล้วก็กลับ เหมือนอาจารย์แกจะบ่นนิดนึงอ่ะแต่แกไม่ได้บ่นเยอะหรอก แกมีสิทธิ์บ่นได้นะ บางคนบอกโอ๊ยบ่นทำไม มาแสดงธรรม เขาไม่ได้เป็นพระเขาเป็นฆราวาส แล้วเขามีค่าใช้จ่าย เขามีค่าใช้จ่ายแม้เขาจะบอกว่าเขาเป็นอินฟูคนเดียวในประเทศเนี้ยที่ไม่มีค่าตัวไม่มี rate ค่าตัวไม่ได้ตั้งค่าตัวว่าจะต้องไปงานนี้ได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น เพียงแต่คำว่าน้ำใจไง น้ำใจ แล้วอาจารย์แกไปทีเนี่ยแกก็ไปหลายแอดมินหลายคนเนาะ แอดมินหลายคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรหรอก คือมันคือแบบจิตอาสาทั้งนั้นแหละ แต่คำว่าน้ำใจไงเขาเติมน้ำเปล่าไหมล่ะรถเขาเนี่ย รถก็ไม่ได้เติมน้ำเปล่าเนาะเติมน้ำมันน่ะ แล้วเวลาไปทีก็ต้องเสียสละเวลาตัวเองอ่ะแต่ถ้าอาจารย์ไม่ไปเนี่ยอาจารย์ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านเนี่ย ใน TikTok อาจารย์ก็ได้รางวัลเยอะแยะ เวลาแกไลฟ์ทีเนี่ยโอ้สติกเกอร์แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมีมูลค่าทั้งนั้นเลยอ่ะ เขามีแบบ ในตัวตนของอาจารย์เบียร์เนี่ยเขามีมูลค่าในตัวของเขาอยู่แล้ว เขามีมูลค่าในตัวของเขา ถูกไหมล่ะมีมูลค่าในตัวของเขาอย่าบอกว่าเขาไม่ได้ตั้ง rate ราคาเนี่ยจะเอาแค่ขอบคุณครับขอบคุณค่ะมันไม่ได้นะ มันไม่ได้ ป้าต่อยบอกแกไม่เรียกแต่ควรมีสินน้ำใจป้าต่อยบอกแกเขาก็ยังต้องกินต้องใช้มีพ่อแม่ต้องดูแลก็นั่นไง ก็เลยอยากรู้ว่ารายการไหนเนี่ย น้องแพรรี่พูดเมื่อคืนนี่นะ พูดเมื่อคืนเนี้ย พูดเมื่อคืนนี้เอง คือการแสดงน้ำใจเนี่ยบางครั้งจะบอกว่าอุ้ย ต้องเชิญอาจารย์เบียร์มาบ่อยๆเพราะอาจารย์เบียร์ไม่มีค่าตัว ไม่ได้นะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นคนตนีใช่ไหมเป็นคนตนี เป็นคนอะไรอีกล่ะ ในทางธรรมะน่ะที่อาจารย์เบียร์สอนน่ะ <laughs> เป็นคนตนีนั่นแหละไปที่ไหนที่นั่นได้มากนะคะ คือคำว่าน้ำใจเนี่ย มันต้องมีให้กันแหละเนาะป้าเนาะมันต้องมีแหละพอได้ยินคำเนี้ยพอได้ยินบอกว่าเป็นรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นรายการที่เป็นที่นิยม เป็นที่นิยมด้วยนะเราก็เลยแบบเฮ้ยมันรายการอะไรบ้างล่ะ รายการแต่ รายการไม่ใช่ช่องหลากสีไม่ใช่ช่องหลักไม่ใช่ช่องที่แบบเป็นแบบ ดังๆอะไรอย่างเงี้ย มันคือช่องอะไรอะทั้งนั้นอะแต่เป็นรายการดังอะไรกัน <laughs> อยากรู้มากเลยเนาะ ไปที่ไหนที่นั่นได้มากเขายังต้องใช่แกไม่เรียก ถูกเลยจ้ะถูกเลยจ้ะ ถูกเลยถูกเลย รายการได้ตังค์รายการน่ะได้ตังค์จากสปอนเซอร์ แต่ก็ควรจะ มาแชร์เนาะ มาส่งต่อให้แขกร่วมรายการด้วยถูกไหมล่ะ จะเอาแต่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ถูกถูกไหมล่ะ แต่เป็นรายการไหนไม่รู้นะไม่รู้เลยแต่ฟังมาจากน้องแพรรี่พูดเมื่อคืนเนี้ย น้องแพรรี่ก็ขึ้นอยู่นะ <laughs> เหมือนน้องแพรรี่จะเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักมากๆกับอาจารย์เบียร์ใช่ไหมพอน้องแพรรี่ได้ยินอย่างเงี้ยได้ยินน่าจะได้ยินข้อมูลมาแล้วก็น้องแพรรี่บอกอย่าให้รู้นะว่าเป็นช่องไหนจะ ขอให้รู้ว่าเป็นช่องไหน รายการไหน จะได้ด่าถูกแพรรี่บอก <laughs> แพรรี่บอก จะได้ด่าถูกด้วย รายการไหนอ่ะใครก็ได้บอกด้วยบอกหน่อย บอกหน่อยใครก็ได้บอกด้วยบอกด้วยสวัสดีทักทายทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทักทายทุกคน นะก็คุยกันจ้ะคุยกัน คุยได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องจ้ะ ถ้ารู้ว่ารายการไหนนะบอกได้เลยทัวร์ลงยับโดนต่อ <laughs> ตอนนี้ก็เดากันไปไงเดากันไปว่าเป็นรายการไหนนอรายการไหนนอ มันต้องมีให้เขาแหละค่าใช้จ่ายก็มีแม้อาจจะบอกว่าโอ้ยอาจารย์ได้เยอะแล้วพูดอย่างนั้นก็เห็นแก่ตัวไปเนาะ สมมุติว่าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยอาจารย์มีรายได้เยอะแล้วเนี่ย มารายการเนี้ยก็ถือว่าทำบุญเถอะ <laughs> มันง่ายไปไหมล่ะอันนี้สมมุตินะนี่คือเรื่องสมมุติ แพรรี่โกรธ แพรรี่โกรธเลยเพราะว่าแพรรี่เนี่ย เป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักมากๆกับอาจารย์เบียร์แพรรี่ก็เลยบอกอย่าให้รู้นะว่าเป็นรายการไหน ถ้ารู้แล้ว จะด่าอะไรประมาณนี้แหละ จะได้ด่าถูกอะไรเงี้ยจะได้ด่าถูก กัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่ง กัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่ง อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็น่ารักทำไมเราหลงรักอาจารย์ยิ่งศักดิ์จังเลยทุกคนเป็นเหมือนกันไหม หลงรักอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะ คนอะไรอ่ะเดียนเดียนแต่น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากไอ้คำพูดเดียนเนี่ย ใครจะมาเลียนแบบอาจารย์ไม่ได้เนาะว่าไปแล้วเนาะเดียนเดียน แพรรี่โกรธแพรรี่โกรธแพรรี่โกรธจริงเพราะแพรรี่เขารักของเขาอ่ะเรายังโกรธเลย เรายังได้ยินแบบนี้เรายังโกรธเฮ้ย อาจารย์แกมีค่าใช้จ่ายนะ แล้วเวลาปฏิบัติธรรมทีเนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเนี่ยแม้สถานที่จะได้รับการ support จากบริษัทหมอเสียงก็จริง แต่อื่นๆน่ะค่าใช้จ่ายอื่นๆน่ะซึ่งนอกเหนือจากเนี่ยจากสถานที่นั้นน่ะ อาจารย์เบียร์เป็นคนควักนะ ซึ่งมันก็คือมาจากเงินตรงเนี้ยเงินมาจากเงินที่ไปออกรายการ ไปบรรยายที่นู่นที่นี่ที่นั่นรายได้จากตรงเนี้ยอาจารย์ก็เอามาทำประโยชน์ เอามาทำประโยชน์ต่อโดยการที่เนี่ยแหละบรรยายธรรมนี่แหละวันที่8ที่9ที่จะถึงเนี่ย ถูกไหมล่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์โกรธ อ๋อ เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวนะมีคนส่ง เนี่ยมาอีกทีนึง อาจารย์ยิ่งศักดิ์โกรธใครเหรอคะ อ๋อก็มีคน เอาข่าวมีคนเอาข่าวขอบคุณค่ะคุณมนขอบคุณค่ะขอบคุณนะจ๊ะหัวใจส้มมาเป็นระยะระยะนะจ๊ะ ตั้งเป้าหัวใจส้มไว้ที่30หัวใจนะจ๊ะตอนนี้ได้มาแล้ว3หัวใจจะดีใจ love มาก ดีใจมาก love มากแต่ไม่เป็นไรจ้ะเนาะอีกแค่27หัวใจเองรอได้จ้ะรอได้ คือ เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรอ่ะอ๋ออาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่แกเหมือนจะแกจะขึ้น เหมือนมีคนเอาข่าวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเล่นนะเนาะ ไปเล่นถ้าเป็นเราเราก็โกรธนะ เป็นเราเราก็โกรธเอาไปเล่นในทำนองที่ว่าแบบเหมือนรู้ทุกเรื่องเหมือนรู้ทุกเรื่องเราไปพูดไปขยายความเองอะไรประมาณเนี้ย ไปขยายความเองเป็นตุเป็นตะอะไรประมาณนั้นแหละพออาจารย์แกทราบเรื่องพวกเนี้ยแกก็เลยแบบขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึง เราก็เข้าใจได้เนาะเข้าใจได้ว่าถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ขึ้นแหละ อะไรเนี่ยเรื่องมันไม่ใช่อย่างนี้ เรื่องมันไม่ได้ออกมาในรูปอย่างเงี้ยแล้วทำไมไปขยายออกมาได้เป็นอย่างเงี้ย รู้เรื่องเหลือเกินนะเป็นหับเป็นเห็บเป็นหอยเป็นเห็บเป็นหอยไม่ใช่สิไม่ใช่เป็นเห็บเป็นหอย <laughs> เป็นเห็บ เป็นเห็บเป็นหมัด เป็นไรฝุ่นในบ้านเขาเหรอถึงได้รู้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้แหละอาจารย์แกก็เลยขึ้น แล้วก็มี น้องแซนใช่ไหมเข้ามาขึ้นไมค์ด้วยก็คุยกัน ก็ว่าไป รายการไหนครับ ไม่ให้ค่าใช้จ่ายอาจารย์ไม่รู้ ไม่รู้จ้ะไม่รู้เลย เพราะว่า น้องแพรรี่ก็ spoil มาแค่เนี้ย spoil มาแค่เนี้ย คือการที่จะให้คนคนหนึ่งพูดระบุชื่อรายการเนี่ย มันก็ไม่ปลอดภัยเนาะอันนี้ก็เข้าใจได้นะก็เข้าใจได้ ถึงแม่หมูรู้นะแม่หมูก็ไม่กล้าบอกหรอกทุกคน ไม่กล้าบอกหรอกจ้า